พี่ไปเอาหมูไหมผมชุดหนึ่ง
เอาอีกชุดหนึ่งเหรอเอาอีกชุดหนึ่งเหรอ
พี่หมูพี่นี่ใส่สารต้มหรืออะไร
ทำไมฮะ
ขี้แตกกันหมดแล้วพี่
สวัสดีค่ะพวกเรา HeHaaTV นะคะ ก็วันนี้นะคะ
เราอยู่ที่ไหนแม่
Skaหมูกระทะค่ะ
เราต้องมาตามเทรนหน่อยเพราะว่า
เพราะช่วงนี้กำลังดังใน TikTok เลย ซึ่งเป็นร้านหมูกระทะของใคร
พี่บี้เดอะสกาไงแม่
ใช่แล้วเราไม่ได้เจอพี่บี้มา 4-5 ปีแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นแบบว่า 4-5 ปีในรอบปี
อ่ะ
รอบ 4-5 ปี
อะไร
อันที่ได้เจอกับพี่บี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในนะคะ คือเราโทรมาจองโต๊ะอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปดูข้างในว่าเป็นยังไงเลิศไหมปังไหมมาทุกคนมา
เริ่มเลย ก็อันนี้นะคะเป็นเมนูหมูของร้านพี่บี้นะคะ ก็จะเป็นหมูอะไร
เป็นเซตแม่ อันนี้คือกินเอาเป็น กินเอาอยู่ กินเอาตายนะคะ
อันนี้คือกินเอาตายนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเซตไอชุดหมูอ่ะรวม 199
เป็น Ska เซตก็จะมีหมูทองคำหมูหม่าล่า มีหมูอะไร
หมู original หมูพริกไทยดำแล้วก็หมูคลุกฝุ่นครับ
ฝุ่นด้วยก็มีหลาย ๆ หมูที่แบบว่าเขาหมักแบบอะไร
ใช่
แล้วเราจะสั่งแบบว่าเอาตายเลย
รัวๆเลยอ่ะ
เรียก
เริ่มเลย
แล้วสมมติว่าเรากินไม่อิ่มอ่ะเราสามารถสั่งเพิ่มเป็นอย่างๆ
เป็น
ได้นะ
เป็นแบบว่าไอ้นี่ได้ à la carte แบบ
แล้วก็มีหน้าพี่บี้ด้วย
เซตกินเอาตายเท่าไหร่
เอาเซ็ต
10เลยเหรอแม่
เซ็ตเงี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันเซ็ตผง
อ๋อ
เอาเซตกินเอาตายสองแล้วกันเนาะอย่างละสองนะ แล้วก็เป็นหมูรวม Ska เซต
สอง
เป๊ปซี่ขวดใหญ่ก็จะมีแถมมาให้ในเซตแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะเรียกพี่เขาบอกพ้องบอกพ้อง
โอ้ยใคร
มาแล้วมาแล้ว
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะกินเอาตาย3นะคะ Ska เซต2นะคะนะคะรอสักครู่นะคะเฮ้ยแต่มันดีอยู่นะ ตรงที่แบบว่าเราไม่ต้องแบบ พี่คะปกติเราไปร้านหมูกระทะเราต้องเรียกแบบคอแหบเลยนะ อันนี้เห็นธงโบกปุ๊บ
มาเลย
ไอ้นี่อันนี้หนูโบกธงเล่นสักพักเดินมากู10 คนเอาเลยครับเลยครับเลยครับ
ครับผม
ถามหรือยัง ถ่ายใครบ้างครับ
ถ่ายทุกคน
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เอาหน้ากันติดตามพี่มาตั้งแต่แบบพี่แบบพี่เด็ก
รูปนะ1 2 3
ไม่กูร้อนร้อน
เจมส์เสียอาการ
ร้อนอากาศมันร้อน
ไม่อะสมมติเห็นใส่แมสหน้าตาอย่างนี้อะถอดแมสมาหน้าตา
นี่ต้องถอดแมสถอดแมส
ถอดแมสถ่ายรูปด้วย
ปกติถ่ายรูปกับเมย์นะ
แล้วถ่ายรูปกับมึงอะแต่กับ FC ทุกคนผมก็ทำอย่างนี้นะครับ
ไม่จริงค่ะโกหกค่ะ
ไม่จริงได้ไงครับเด็กๆน้องๆหนูเขาเข้ามาถ่ายผมก็ชู2 นิ้ววันนั้นที่ไปเที่ยว2คนกับมันผมก็ถ่าย2 นิ้วใช่ไหม
ใช่แล้วใช่
เห็นไหมผมไม่ได้2มาตรฐาน
ใช่พี่ฝั่งเจมพี่ฝั่ง
มาตรฐานนี่มันต่ำกว่าหน่อย
พี่ฝั่งเจมพี่ฝั่งเจม
จริงจับมือโอ้โห
อันนี้เขาให้อันนี้พี่ปั้นให้พี่ปั้นโดยเฉพาะอ่ะ
ทองคำ
ปั้นมือหมา
มันมีทองคำอยู่จริง
อันนี้เห็นบ่อยในวัดอ่ะ
อันนี้คือหมูทองคำทุกคนมีแต่ว่ามีทองคำจริง ๆ ด้วย แล้วก็อันนี้คือน่าจะเป็นหมูธรรมดาบ้านหมู original
อันนี้ original
อันนี้หมูพริกไทยทุกคน อันนี้คือแบบไม่อยากกินมากมันเป็นหมูหม่าล่าเว้ยทุกคนอยากกินมากได้ไหม
อันเนี้ยเหมือนทิวตอนไม่อาบน้ำนี่เป็นโควิดอ่ะ ไม่อาบน้ำ3 วันอ่ะ
ทำไมวะกินละทำไมวะกินละทำไมวะกินละ
คุกฝุ่น
โอ้ยของมึงอะตัวฝุ่นเลย ใหญ่มาก
ชอบตรงนี้แหละกุ้งแก่ให้
จะลงเป็นกุ้งหรือเป็นแกะ
ดูเหมือน
กุ้งไร้เปลือก
พี่คะหนูขอถ่ายบูมแมลงอีกครั้งได้ค่ะ
ได้
โอ้ยเอา
กุ้งไร้ใจ
ถ่ายกี่ครั้งตรงแล้ว
กุ้งไม่มีใจ กุ้งไม่มีใจ
อยู่ข้างๆเจมส์พัทเลย
ดูดูเป็นอะไรของมัน
เมย์บอกหน่อยเมย์บอกหน่อยกระทะมา
กระทะมาแล้วนะคะทุกคนผักมาอีก
1 2 3
Maybe you don't wanna 내 사랑 내겐 당연해졌는지 아님 내가 부족했는지
มีคนมา
อ้าวศิรายุ
โอ้ยดูเซ็ตผมดิเขามาหล่อเลยศิรายุ
นี่นะคะก็เมนูก็มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
นี่กระทะ
อยากกินหมูหมาล่ามากบอกตรงแบบว่ามันจะเผ็ดไหม
ตอนนี้กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยว่ะ นี่ขนาดไม่ได้กินนะ
เพราะอะไรใจบางเลยดิ
ไม่มีอะไรครับ
เอาเหรอ
ไอ้ตีเสียการ
อันไหนเขียวคุณเส้นได้2ห่อเนี่ยทุกคน2ห่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บมาเดี๋ยวเราจะเริ่มลงหมูกันเลย
เอ้ย
พี่นิวมันหิวมาก
พี่นิวแบบว่ามันเป็นอย่างนี้เลย
นุ่มเก็บนี่ก่อน
คนมัน เรื่องหมูกระทะนี่คือไว้ใจเลย มีน้ำจิ้มได้สองแบบเลยนะ
สูตรเด็ดของทางร้าน อันนี้ทำเองทางร้านทำเองครับ
ที่ทำ
ไอซีผิดกฎการกินหมูกระทะ
ทำไมหรอ
มันต้อง
ความรักก็เหมือนหมูกระทะ ไม่มีอะไรครับผมหิว
ต้องลงสองร้านก่อนโอ้โห ต้องใส่ผักอ่ะหมูกระทะเขาห้ามใส่ผัก
เออไม่งั้นมันจะเป็นผักกระทะ
เดี๋ยวเราจะกินกันนะคะ
เขาหายไปไหนแล้วอ่ะ ไอ้กินแบบไม่จิ้มเหรอจิ้มหน่อย
คู่มือมนุษย์กินวิธีไอ้กินหมูกระทะยังไงให้คุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไอ้พวกนี้อ่ะมัน
ไม่รู้รสเป็นโควิด
สองอย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มไอ้อะไรวะสุกี้
ตลอดเลยเป็นไรวะ
มึงย่างเองนะ
เฮ้ยน้ำจิ้มสองอย่างสองอย่างอร่อยเฮ้ยลองจิ้มสองอย่างพร้อมกันดิ
เจมเนี่ยกุ้งเวลาสุกมันจะตัวงอยังไง
งออย่างนี้
ก็งออย่างเงี้ย
โอ้เลยอ่ะ
ทำไมตอนนี้เล่น
กินกินครับกินกิน
ฟิลเตอร์นะยังไม่ติดไอซี
เราอ่ะเวลาเราไปวัดอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราติดทองกับพระ
ที่นี่ก็มีเหมือนกัน ดู แล้วพวกเราเอาทองที่แขนหมูมา
เดี๋ยวนะ
เป็นไงบ้าง
ทุกคนหมูทองคำอ่ะเดี๋ยวดูเล็บก่อน เดี๋ยวดูเล็บ
นี่
อันนี้คือพี่บี้ทำอย่างนี้หรือเปล่าทำอย่างนี้หรือเปล่า
มันโดนมาไหม
พี่บี้เราไม่ได้เจอกันแบบว่านานมากกี่ปีแม่
ก่อนโควิดเลยมั้ง
5 ปี ใช่ 5 ปี
โอ้โตกันหมดแล้วอ่ะแต่ละคนอ่ะ ผู้ใหญ่กันหมดแล้วอ่ะ
ใหญ่กันหมด
ไอ้พี่โน้ตไอ้พี่โน้ตไอ้พี่โน้ต เอาไม่ใช่ดิพี่
ไอ้โน่น มีแววผู้จัดการแล้วเนี่ย มีแววผู้จัดการแล้ว มีแววผู้จัดการ
อะไรนะ
อนาคต CEO ฮาทีวีแล้ว
อย่าบอกนะ
นี่ลอย
เฮ้ยพี่ ไปเอาหมูไหมผมคุณหนึ่ง
เอาอีกชุดหนึ่งเหรอเอาอีกชุดหนึ่งเหรอ
จริงเหรอ เดี๋ยวใจเย็นพี่เดี๋ยว
มาครับเดอะสกาหมูกระทะครับผม เปิดแล้วเปิดแล้ว
วันนี้
อร่อยมาก ไม่ไหวแล้วว่ะพี่นิว
อิ่มเหรอ
เหม็นตัวตีนแม่งโคตรเปรี้ยวเหม็นตัวตีนแม่งโคตรเปรี้ยว
โทษละกัน
เปรี้ยวละกันเปรี้ยวฮะ เงียบเลยทีนี้
ขอโทษละกันที่ทำตัวไม่น่ารักอะขอโทษละกัน
ทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือแบบหมดอะ หมดแบบหมด อะรู้สึกไงบ้างแม่อิ่มไหม
อิ่มมาก
แม่ก็อิ่มมากอะเป็นไงอร่อยป่ะแม่
อร่อยครับ
อร่อยไหมอิ่มไหมทุกคน กินไม่หมดอะ มันเยอะนะอะเป็นไงชอบไหม
มาก
อิ่มมาก เยอะนะโคตรเยอะเลย
แต่ว่า HeHaa TV มาทั้งทีเราไม่ได้มาแค่นี้แน่นอน เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นขอสัมภาษณ์พี่บีและเดี๋ยวเราจะแกล้งพี่บีแบบว่าพวกเราแบบปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยอยากเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแบบว่าเหมือนกินของพี่บีแล้วปวดท้องที่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม เดี๋ยวเราจะเริ่ม เดี๋ยวเราเรียกพี่บีมาสัมภาษณ์ดีกว่านะคะพี่บีมาสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ครับผม
ร้านนี้เป็นยังไงบ้างพี่ไปโปรโมทหน่อย
อ๋อครับผมก็อยากให้มาลองมากินครับจริงๆมีหมูหลายเซตหลายรูปแบบเลยครับมีทั้งกินเอาเป็นกินเอาอยู่กินเอาตายครับผม
จานใหญ่นะจานใหญ่มากนะ
นี่จาน
ไม่ถ้าคนดูในรูปมันอาจจะเป็นเหมือนจานธรรมดานะ
มันเหมือนจาน
ไม่ใช่จานธรรมดา
เนี่ยจานมันยังไม่หมดเลย
ใช่
อยากให้ลองมากินดูครับก็แล้วก็มีเซตพวกเซต Ska ครับก็จะมีพวกหมูทองคำหมูหม่าล่าหมูพริกไทยดำหมูคุกรุ่น
ไปไหนเข้าห้องน้ำเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่ะและตรงนี้อยู่ที่ไหนคะพี่บี้
อ๋ออยู่ที่ถนนวัฒนธรรมครับอยู่รัชดาราชพระราม 9ครับ
โทรมาจองได้ไหมคะ
โทรมาจองจริงๆ
เข้าห้องน้ำได้เหรอพี่
อยากให้มาที่หน้าร้านเลย เพราะว่าคนเยอะอยากให้มา
ยังถ่ายไม่จบเลยนะ
มึงก็ถ่ายก่อนก็ได้
คนเยอะมากเห็นยูทูบเบอร์หลายคนแบบมา ก็เลยต้องตามเพจไงพี่บี้
ครับผม
แบบเอาเป็นอะไรกัน
ไม่รู้ อร่อยอร่อย
ไปห้องน้ำมัน
กินไม่ไหวพี่เยอะ
เยอะมันเยอะเนาะเจอพี่บี้นะคะก็เอาไปไหน เข้าห้องน้ำเอ้า
พี่หมูพี่ใส่สารต้มหรืออะไร
ทำไมฮะ
ขี้แตกกันหมดแล้วพี่ ผมก็เริ่มปวดแล้ว ไปเข้าห้องน้ำ
มาตา
พอหนูว่ามันก็สะอาดนะมันไม่มีกลิ่นเลยนะเนี่ย ก็คืออยากมา แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยว
ไปไหน
เดี๋ยวหนูเรียกก่อนไปห้องน้ำ
เอา เอาแล้วใครจ่ายตังค์ อ้าว ไม่จ่ายตังค์อ้าว ยึดตังค์นะครับยึดตังค์นะครับยึดตังค์นะครับครับ
หยอกเล่นพี่หยอก
ฮะ อ๋อ
ล้อเล่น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 
ไม่มีคนจ่ายตังค์เหรอพี่
โอ้ยึดเป๋าด้วยโอ้โหยึดแบบยึด
อร่อยค่ะอร่อย ไม่ขี้แตก
เฮ้ย
ไม่ขี้แตกเลย
ยึดเป๋าตังค์แล้วนะ
อุ้ยอย่างนี้หนูเอาไปด้วยได้เมื่อกี้ อร่อยจริงทุกคนไม่ได้อันนี้แกล้งงานล้อเล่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 นพี่เครียดเลย
น่าเสียเลย
อร่อยทุกคนอร่อยสะอาดที่สำคัญบริการดีลองมาดูแล้วก็คือใครที่อยากจะมาถ่ายรูปกับพี่บี้พี่บี้แบบเข้าร้านเกือบทุกวันเลยทุกคน
อยากให้มา ใช่ นี่จะบอกให้คือพี่บี้แบบว่าลงมาทำเองเลยนะ
ต้อนรับเลย
ลงมาเสิร์ฟเลยนะ
ลงมาแบบ
อยากมาเจอทุกคนอยากมาเจอ
Entertain
ก็ entertain เก่ง
บรรยากาศ
ก่อนเข้าร้านนี่เห็นพี่เต้นกลางร้าน
มาก
อ๋อ
เลย
อ้าวไหนลองพี่
กลางร้านเอาให้สนุกนะ
ไม่เข้าไปซีนหรอกซีนโชว์
อ่ะ จีนธรรมดาไปไอจันตีโชว์ ใครที่อยากมาลองกินนะคะก็มาได้ที่ไหนคะพี่บี้
ที่ Ska หมูกระทะอยู่ถนนวัฒนธรรมครับ search มาได้ใน Google Map ครับผมก็อยู่บริ่เวณรัชดาพระราม
ใช
9
สำหรับเพื่อนๆนะคะใครอยากมากินก็มากินได้นะคือดีมากๆเลยนะคะ
ใช่สกาหมูกระทะนั่นเองนะคะทุกค้น
ใช่แล วถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับพวกเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูป นี่นะคะก็เราออกมานะคะเราก็จะไปเดินไปที่ลานจอดรถใช่ไหมใครๆก็รู้ใช่ไหมว่าพี่บี้ขับแลมโบป่ะเดี๋ยวเราไปดูรถพี่บี้กันแลมโบสีทองอ่ะทุกคนคือต้องมองอ่ะทุกคนดู แลมโบแลมโบ โน่แลมโบทุกคนสีทองด้วยอ่ะสีเหมือนเลยพี่บี้เลยพี่บี้ชอบอะไรที่มันเป็นสีทองนะทุกคน คือแบบมอไซค์แกก็สีทองทุกอย่างสีทองหมดดู ขอจับหน่อยเถอะบุญมือเนาะ